นี่คือตังค์ทั้งหมดที่ผมมีครับ แต่ผมจะแจกมันให้เพื่อนๆทุกคนครับ ผมจะให้เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของผมกับเพื่อนๆฮะ เรียกว่าเป็นการคืนความสุขให้ประชาชน ไม่ต้องรอ เจ็ดถึงแปด ปีก็มีความสุขได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ริกเขามี intro แล้วนะ อ้าวหรอขอดู intro หน่อยได้ไหม rik time
ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมริกนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปไร้สาระ ช่องเราเนี่ยนะครับเป็นช่อง reaction ใช่ไหมซึ่งเราจะมีอะไรอ่ะหวัดดีโซเชียลนะครับหวัดดีสัตว์โลกหวัดดีโซเชียลรวมมิตรหวัดดีสัตว์โลกรวมมิตรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งรายการครับที่ เราไม่ได้ทำมานานแล้วนั่นคือหัวเราะหาพ่อครับมามามา ลืมลืมมันไป นั่นก็คือโคตรมีมฮะเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction นะครับผมมีมที่เกี่ยวกับผมเองนะฮะมีหน้ากูเนี่ยซึ่งมีมเหล่านี้เราจะไปหาได้จากไหนอะ ก็พวกมึงไงพวกมึงทำส่งมาให้กูซึ่งวันนี้ผมก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอารายการนี้กลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งนะและคิดว่าก็ควรจะทำให้มันบ่อยๆด้วยแหละเราลงโคตรมีมไว้ล่าสุดนี่น่าจะโอ้โหนานนะเนี่ยเออทำไมกูไม่ search หาวะล่าสุดนี่คือเป็นเดือนมาแล้วนะฮะโหแบบนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวรายการมันจะตายเหมือนหัวละหาพ่อถึงเวลาที่น้องๆเนี่ยนะครับจะได้โชว์ศักยภาพการทำมีมตัวเองละและครั้งนี้เนี่ยเรามีรางวัลให้ด้วยนะฮะโอ้โหนี่ผมภูมิใจนำเสนอมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า บาทนะฮะไม่ใช่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะมึงดูดีๆที่มันมีจุดด้วยนี่ซึ่งก็เป็นจำนวนตัวเลขที่มันปั่นๆดีคือมึงจะร้อยมันก็ไม่ร้อยนะฮะคือเก้าสิบเก้าสตางค์เนี่ยมึงจะไปทำอะไรได้วะ <laughs> เอาไปซื้อนมกล่องอะนมกล่องมันจะลงท้ายด้วยจุดห้าศูนย์ไงแต่สุดท้ายมันก็ยังเหลืออีกสี่สิบเก้าสตางค์ก็ ถือว่าเป็นเลขมงคลประดับบัญชีแล้วกันผมจะให้ตังค์จำนวนนี้กับคนที่ทำมีมมาถูกใจผมที่สุดเว้ยเออเรียกได้ว่าเป็นแรงผลักดันให้น้องๆเนี่ยทำมีมเจ๋งๆเกี่ยวกับผมออกมานะซึ่งตอนนี้เอาจริงกูพูดมั่วไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวๆๆๆกูขอตั้งสติรวบรวมคำพูดใหม่เพราะว่าจริงๆตอนนี้มันก็ตีสี่จะตีห้าแล้วนะโคตรมีม เริ่มใส่ background เท่ๆให้ด้วยดีกว่าโพสต์ไปเลยอ่ะกูปักหมุดไว้บนสูตรของเพจด้วยอ่ะตอนนี้เนี่ยผมเปิดรับสมัครให้น้องๆนะครับทำมีมกันเข้ามาส่งนะครับผมซึ่งมีมเนี่ยจะต้องมีเนื้อหาที่เกี่ยวหน้าผมเนี่ยคืออย่างน้อยต้อง คืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีหน้าผมในมีมไม่ว่าจะเป็นล้อเลียนไม่ว่าจะทำฮาๆตลกเกรียนๆคูลๆอะไรแล้วแต่จะ create กันมาเลยซึ่งส่งมีมที่ตัวโพสต์นี้เลยนะครับผมโคตรมีมเริ่มเนี่ยนะที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้นี่แหละผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้ description เลยนะครับให้น้องๆกดเข้าไปกันนะอ่ะเดี๋ยวกูปักไว้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะก็กดเข้าไปแล้วก็ส่งมีมในนั้นซึ่งรายการโคตรมีมในครั้งนี้จะแตกต่างจากทุกครั้งนะครับผมและต่อจากนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือเราจะมีการให้คะแนนแต่ละมีมนะครับผมว่าเฮ้ยมีมนี้ผมชอบมากชอบน้อยอะไรยังไงนะครับอาจจะตีเป็นคะแนน หรือว่าเอาตามความรู้สึกนะฮะไม่มีคะแนนนะบอกชอบมากๆชอบไม่ชอบเฉยๆแต่จริงๆผมก็น่าจะชอบทุกอันนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่ดูถูกความพยายามน้องๆที่ทำเข้ามานะแต่มันจะต้องมีสักอันนึงอ่ะที่มันแบบโอ้โหแบบไอ้เหี้ยนี่แหละมันได้ซึ่งมีมไหนที่ทำมาแล้วถูกใจผมที่สุดเนี่ยนะฮะผมก็จะให้ไปเลยเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของผม <laughs> ก็เอ่อเอาเป็นว่าผมจะปล่อยทิ้งโพสต์นี้ไปสักพักเลยนะครับให้น้องๆก็ทำเข้ามากันนะแล้วผมก็พยายามจะพูดแทรกในหวัดดีโซเชียลหรือว่าอะไรหลายๆอย่างของผมไปเรื่อยๆนะครับผมจนมันมีมีมากพอที่เราจะมาทำรายการ react กันนะครับก็หวังว่าน้องๆจะเข้ามาร่วมสนุกนะครับผมก็อย่าไปคิดเลยฮะเพราะว่าตังค์มันก็ไม่ได้เยอะนะครับแค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า โอ้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้น้องๆเนี่ยพยายามที่จะได้ทำแบบเทพๆเจ๋งๆออกมานะครับคือไม่จำเป็นต้องตัดต่ออะไรแบบยากแบบโอ้โหไดคัตหน้ากูตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นขอแค่ทำแบบมีมปั่นๆกินเกียนน่ะเนี่ยมึงดู intro ช่องกูในปัจจุบันนี้สิใจเกเรงี้ไอซิริพูดงี้นะผมชอบอะไรแบบนั้นนะฮะมันดูปั่นดีซึ่งก็นั่นแหละนะครับคลิปนี้เราก็อัดมานานแล้วนะครับผมเราก็บทพูดแล้วแม่งสเปะสปะวนมั่วตัวถั่วเหลืองไปหมดเลยนะฮะแต่ก็นั่นแหละนะครับอย่างที่ผมสรุปไปนะครับหวังว่าน้องๆจะเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะโอเควันนี้ไปนอนดีกว่าเฮีย